มาเป็นประธานและเป็นตัวแทนแม่นะคะของตำบลไร่น้อยของเรา ในวันนี้นะคะ เพื่อทำความเข้าใจ ดิฉันจะบอกว่าถวายบังคมนั่นก็คือผู้หญิงถอนสายบัวเท้าซ้ายเยื้องมาทางด้านหลังแล้วก็มือประสานแล้วก็ก้มลงนะคะ คำว่าถวายบังคมนะคะส่วนผู้ชายทำความเคารพนะคะ ถวายบังคม ขอเชิญ นาง วิริดาสุทธิกุลคุณแม่ดีเด่นระดับตำบลไร่น้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดกลวยพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบสอง พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันจันทร์ที่ สิบสอง สิงหาคม ณ ศาลาการประเรียนวัดนิคมกิติยาราม ตำบลไร่น้อย อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ขอให้ทุกท่านได้กล่าวตามข้าพเจ้านะคะ พอถึงว่าปวงข้าพระพุทธเจ้าให้ทุกท่านเอ่ยชื่อของตัวเองเพื่อแสดงความคารวะนะคะ ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในอภิรักขิตสมัย แห่งวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม
ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ปวงข้าพระพุทธเจ้านางทิพวรรณขวัญก้อน
ปวงข้าพระพุทธเจ้านางธนา ภูสิงห์
พร้อมด้วยพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า
พร้อมด้วยพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า
ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกัน
ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกัน
อยู่ณที่นี้
อยู่ณที่นี้
ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น
ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น
ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี
ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในวันนี้
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในวันนี้
ปวงข้าพระพุทธเจ้า
ปวงข้าพระพุทธเจ้า
ล้วนประจักษ์แจ้ง
ล้วนประจักษ์แจ้ง
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ได้ทรงพระราชวิริยะอุตสาหะ
ได้ทรงพระราชวิริยะอุตสาหะ
ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ
ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ
นานับประการ
นานับประการ
เพื่อบำบัดทุกข์
เพื่อบำบัดทุกข์
บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์
บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์
ด้วยพระปรีชาสามารถ
ด้วยพระปรีชาสามารถ
และด้วยสายเนตรอันก้าวไกล
และด้วยสายพระเนตรอันก้าวไกล
ได้ทรงพระมหากรุณาธิคุณ
ได้ทรงพระมหากรุณาธิคุณ
ริเริ่มโครงการต่าง
ริเริ่มโครงการต่าง
ๆหลายหลากหลาย
ๆหลากหลาย
อาทิ
อาทิ
โครงการส่งเสริมศิลปาชีพ
โครงการส่งเสริมศิลปาชีพ
เป็นการส่งเสริมอาชีพ
เป็นการส่งเสริม
ชนในพื้นที่ต่างๆ
ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ต่างๆเพื่อสร้างรายได้
เพื่อสร้างรายได้ และความมั่นคงให้กับประชาชนทุกพื้นที่
และสร้างความมั่นคงให้กับประชาชนทุกพื้นที่
ซึ่งล้วนเป็นประโยชน์
ซึ่งล้วนเป็นประโยชน์
เกื้อกูลทุกสรรพสิ่งบนสรรพสิ่งบนพื้นดินไทยแผ่นดินไทย รวมทั้งการอนุรักษ์
รวมทั้งการอนุรักษ์
สืบทอดมรดก
สืบทอดมรดก
ศิลปวัฒนธรรม
ศิลปวัฒนธรรม
อันเป็นภูมิปัญญา
อันเป็นภูมิปัญญา
ที่ล้ำค่าในท้องถิ่นต่างๆของไทย
ที่ล้ำค่าในท้องถิ่นต่างๆของไทย
ให้ดำรงอยู่อย่างยั่งยืน
ให้ดำรงอยู่อย่างยั่งยืน
ตกทอดถึงอนุชนในชาติสืบไป
ตกทอดในอนุชนสืบต่อไป
ในวาระอันเป็นมิ่งมหามงคลนี้
ในวาระอันเป็นมิ่งมหามงคลนี้
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอพระราชทานถวายพระ พรชัยมงคล
ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
ขอพลานุภาพ
ขอพลานุภาพ
แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล
และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล
ตลอดจนทั้งอานุภาพ
ตลอดจนทั้งอานุภาพ
แห่งองค์พระสยามเทวาธิราช
แห่งองค์พระสยามเทวาธิราช
โปรดอภิบาลประทานพร
โปรดอภิบาลประทานพร
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
พร้อมด้วยสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล
พร้อมด้วยสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล
พระชนมายุยิ่งยืนนาน
พระชนมายุยิ่งยืนนาน
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
ปราศจากโรคาพยาธิ
ปราศจากโรคาพยาธิ
พระรานามัยแข็งแรงสมบูรณ์
พลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์
สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้า
สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้า
ปวงข้าพระพุทธเจ้า
ปวงข้าพระพุทธเจ้า
และเหล่าพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เรา
และเหล่าพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า
ตราบจิรัติการเทิน
ตราบจิรัติการเทิน
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันติวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังทะเรอภราชิตปันลังเกสีเสปตเวโกทะเรอภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนัขตังสุมังครังสุปภาตังสุโมติตังสุขโนสุโมโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปเนติเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานรพันตเท ปทาคิเน